ค่ะได้เวลา unbox อุปกรณ์ที่ส่งไปให้ในกล่องแล้วนะคะ ประกอบด้วยอุปกรณ์ที่จะใช้ใน lab ที่ 1 การวัดความดันบรรยากาศ แล้วก็ lab ที่ 2 เดี๋ยวขอให้นักเรียนนะคะ ตรวจสอบอุปกรณ์ว่าตนเองนี้ได้ครบถ้วนหรือไม่ และก็ที่สำคัญค่ะก็คือการนำอุปกรณ์นั้นไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ อันแรกก็จะมีสายยางนะคะ สายยางอยู่ไหนเอ่ยสายยางอยู่นี่นะคะ สายยางเราก็จะวัดไปให้ประมาณ 5 เมตรนะคะ อย่าให้พับ อย่าให้งอนะคะ แล้วก็คลี่ออกมาได้เลย แล้วก็ดูซิว่ามัน 5 เมตรจริงหรือเปล่า อาจจะบางคนอาจจะ 4 เมตรครึ่งก็ใช้ได้นะคะ หรือ 5 เมตรครึ่งก็ยังใช้ได้นะคะ อย่าให้ต่ำหรือว่าเกินไปกว่านั้นแล้วกัน ต่อไปค่ะ จุกคอกจุกคอกอยู่ไหนกัน จุกคอกอยู่นี่นะคะ ลักษณะนี้นะคะ เอาไว้ใช้สำหรับอุดสายยาง เดี๋ยวเราจะแนะนำในอีกคลิปหนึ่งนะคะว่าจะใช้อย่างไร ต่อไปค่ะ อุปกรณ์ของแลบที่ 2 ปรากฏการณ์มิราจค่ะ สิ่งแรกคือน้ำตาลซูโครสไอของหนักๆที่อยู่ในกล่องนี่แหละค่ะ มันคือน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายนั่นเอง หรือว่าน้ำตาลซูโครสเราให้มา 2 กิโลกรัม 2 ถุงถุงละ 1 กิโลกรัม ถัดไปล่ะ กล่องอะคริลิกค่ะ กล่องอะคริลิกอยู่ไหนเราก็จะซีลนะคะเพื่อกันน้ำรั่วนะคะ ทีนี้วิธีการใช้กล่องเนี่ยก่อนที่จะใช้ก็คือว่าจะต้องลอกกระดาษที่แปะๆอยู่ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกออกนะคะ แล้วก็ลองดูซิว่าใส่น้ำแล้วมันรั่วหรือเปล่านะคะ ถ้ารั่วเราจะต้องอุดมัน อุดด้วยอะไรก็คือดินน้ำมันที่เราใส่มาให้ในกล่องนี้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะบีเกอร์ขนาด 1,000 มิลลิลิตรคือปกติเราใช้บีเกอร์เป็นแก้วเนาะคราวนี้ป้องกันการแตกหักนะคะ ครูก็ซื้อเป็นพลาสติกมาให้ 1,000 มิลลิลิตร บางคนก็อาจจะมีหูหิ้วด้วย แล้วก็จะเห็นข้างๆมีสเกลนะคะ จากนั้นกระบอกตวงขนาด 500 มิลลิลิตรนี่ ปกติเราใช้กระบอกตวงแบบแก้ว ครูส่งเป็นพลาสติกให้อีกแล้วค่ะ เพื่อป้องกันการแตกหักนะคะ แล้วก็อันนี้เพื่ออำนวยความสะดวกในการตวงให้เราก็จะมีสเกลนะคะ จากนั้นค่ะก็จะเป็นหลอดฉีดยา
อยู่ไหนเอ่ยหลอดฉีดยา
นี่ค่ะหลอดฉีดยาที่ครูให้มาก็คือ 20 มิลลิลิตรนะคะมีสเกลอย่างนี้เอาไว้ตวงสารละลายแล้วก็ปล่อยสารละลายลงไปเป็นชั้นๆ ตามการทดลองของเรานะคะ จากนั้นก็คือแผ่นใสนี่เลยค่ะแผ่นใสแล้วก็กระดาษกราฟนะคะ ครูก็จะใส่ไปให้ในกล่องนะคะ จากนั้นก็จะเป็นปากกาเคมีนะคะ ลักษณะนี้นะคะปากกาเคมีจะมี 2 หัวหัวใหญ่กับหัวเล็กเลือกใช้ตามความสะดวกนะคะ สามารถเขียนบนแผ่นใสได้โดยที่ไม่เลอะเลือนนะคะ จากนั้นก็จะเป็นเทปกาวนะคะ นี่เลยค่ะครูให้เป็นหนึ่งม้วนใช้ตามความจำเป็นนะคะ แล้วก็สามารถติดได้ครูคิดว่าเพียงพอสำหรับการทดลองของเรา จากนั้นก็จะเป็นช้อนตวง ไม่มีค่ะช้อนตวง เราไม่ค่อยใช้ตวงค่ะ แต่เราจะใช้คนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องชั่งดิจิตอลเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกค่ะ แต่ว่าก็ให้ไปนะคะ เครื่องชั่งนี้สามารถวัดมวลได้สูงสุด 500 กรัม ความละเอียดอยู่ที่ 0.1 กรัมนะคะ วิธีการใช้ก็คือว่าหากต้องการวัดสารเราจะไม่วาง สารนั้นโดยตรงเราจะวางกระดาษขาวก่อนข้างบนนะคะ ก็วางสารลงไปข้างบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ บริเวณนี้ไม่ควรที่จะทำให้มันสกปรก ไม่ควรที่จะให้มีเม็ดเกล็ดอะไรเข้าไปแทรกข้างในที่สำคัญค่ะ มันมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 2 ก้อน วิธีการใช้ก็ใส่แบตเตอรี่เนาะเปิดเครื่องแต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่ใช้ ขอให้เอาแบตเตอรี่นั้นออกค่ะ ไม่งั้นน้ำของแบตเตอรี่มันก็จะเยิ้มออกมา แล้วก็ทำให้ตาชั่งพังได้ ถัดไปค่ะ ดินน้ำมันเมื่อกี้ครูบอกว่าถ้าเกิดว่ามีรอยรั่วรอยร้าวต้องการอุดค่ะ ครูก็ใส่ดินน้ำมันมาให้เผื่อกรณีฉุกเฉินใช้ได้แลบไหนก็ได้ค่ะที่เราต้องการใช้ จากนั้นก็จะเป็นไม้บรรทัดก็คือใช้ของแลบศูนย์นะคะ ที่ครูให้ไปเป็นไม้บรรทัดแบบใสๆมีทั้งมีสเกลเป็นนิ้วแล้วก็เซนติเมตรนะคะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำสะอาดแนะนำให้ใช้น้ำที่เราดื่มนะคะ เราไว้ทำสารละลายน้ำตาลทรายเนาะวิธีการทำสารละลายน้ำตาลทรายค่ะ เราก็จะเอาน้ำสะอาดนะคะต้มให้เดือดเลยค่ะ จากนั้นก็ตวงด้วยกระบอกตวงมา 1,000 มิลลิลิตร เอาน้ำเดือดมาใส่หม้อ หม้อนั้นต้องสะอาด จากนั้นใส่น้ำตาลทรายทั้ง 2 ถุงลงไปก็คือ 2 กิโลกรัม แล้วก็คนจนละลายหมดเลยนะคะ เป็นเนื้อเดียวกัน ไม่เหลือเป็นเกล็ดเม็ดน้ำตาลทรายเหลืออยู่ เมื่อคืนครูก็ได้เตรียมสารละลายน้ำตาลทราย หรือว่าสารละลายซูโครสนะคะ ก็จะได้มากกว่า 1 ลิตร เพราะว่ามีน้ำ1ลิตร ที่เหลือก็จะเป็นน้ำตาลทรายอีก 2 กิโล ก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้สำหรับพร้อมที่จะทำการทดลองของแลบที่ 2 ได้ บางคนถามว่าแล้วทำไมต้องใส่ถาด เพราะว่าแบบนี้ค่ะ ป้องกันมดเนาะแมลงเดินทางไปถึงแล้วก็ไปว่ายน้ำในน้ำตาลทรายของเรา และที่สำคัญที่จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากเราต้องเตรียมล่วงหน้า แล้วก็รอให้มันเย็นลงนะคะครูก็แนะนำว่าให้ติดฉลากไว้ข้างๆ บอกว่าเป็นสารละลายน้ำตาลซูโครสสำหรับการทดลอง เพื่อป้องกันน้องๆ คุณแม่นะคะ เอาไปเชื่อมฟักทองนะคะ หรือว่าเอาไปดื่มดับกระหายเขาก็จะได้รู้ว่านี่สำหรับการทดลองนะ แล้วก็มาถึงอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะคะ ที่เราลืมเขียนไว้ใน label นะคะ ก็คือเลเซอร์ 1 อันนั่นเองนะคะ นี่ค่ะจะถูกส่งไปในกล่องลักษณะนี้นะคะ ห้ามเขย่าการวางให้อยู่ในลักษณะที่ตั้งกล่องลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าข้างในแน่นอนเลเซอร์มันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ถ้าเกิดเขย่าอาจจะพังหรือแตกหักได้ มาดูกันซิว่าข้างในกล่องมีลักษณะอย่างไรนะคะ เปิดปั๊บสิ่งที่เราจะต้องดูเป็นอันดับแรกก็คือเขาเรียกว่าคู่มือ อันนี้ต้องสร้างให้เป็นลักษณะนิสัยเลยนะคะ ใครที่ทดลองเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ ทางวิทยาศาสตร์ สิ่งแรกที่ควรจะทำก็คือการศึกษาคู่มือ อันนี้เขาก็จะบอกว่าเป็นเลเซอร์นะคะ กี่นาโนเมตร อันนี้เป็นแสงสีเขียวก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 532 นาโนเมตร แล้วก็กำลัง 100 มิลลิวัตต์ ซึ่งเป็นกำลังที่แรงมาก แน่นอนสิ่งที่ต้องระวังค่ะ อันแรกก็คือการส่องเข้าตาทั้งโดยตรงและโดยอ้อม โดยตรงยังไง บางคนเล่นค่ะ ส่องเข้าตาตัวเอง ส่องเข้าตาน้อง ส่องเข้าตาแม่แบบนี้ไม่ได้นะคะ ต้องระวังนะคะ อาจจะทำลายเนื้อเยื่อตาได้ แล้วก็โดยอ้อมยังไงก็คือบางคนเนี่ยส่องไปยังกระจกหรือบริเวณที่สามารถสะท้อนแสงได้อาจจะสะท้อนไปยังสายตาผู้อื่นโดยไม่ตั้งใจ แล้วทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายได้นะคะ อันนี้ต้องระวังห้ามเล่นเด็ดขาดนะคะ ถัดไปก็คือต้องวางให้ห่างไกลเด็กนะคะ น้องมาเล่นไม่ได้นะคะ ต้องวางให้ห่างไกลอยู่ที่สูงหรือว่าล็อกตู้ประตูให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นในกล่องนะคะ เราก็จะเจอว่านี่ก็คือกระบอกเลเซอร์ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ เราก็จะสามารถที่จะหมุนด้านหลังนะคะ หมุนดีๆนะ เวลาหมุนเนี่ยให้ตั้งลักษณะนี้แล้วก็หมุนออก จากนั้นเปิดแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ให้ถูกขั้ว เราก็สามารถเปิดสวิตช์ตรงนี้ได้นะคะ ก็จะได้มีลำแสงเลเซอร์สีเขียวๆ ส่วนตรงนี้คืออะไร ก็ที่ชาร์จแบตนะคะ เราก็ใส่เลเซอร์เข้าไปในนี้ แล้วก็สามารถดึงปลั๊กออกมาชาร์จที่บ้านได้ แต่อย่าชาร์จลืมนะคะ อันนี้ค่ะ จะเห็นว่าบางคนบอกว่า เอ๊ะ มีกุญแจด้วยนะคะ เราไม่ได้ล็อกกล่องนะคะ แต่เป็นการล็อกเลเซอร์อีกชั้นหนึ่ง ก็คือด้านหลังเนี่ยก็จะมีสำหรับไขกุญแจ เพราะว่าล็อกอีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันคนที่จะเปิดอันนี้โดยบังเอิญ หรือว่าปุ่มมันไปทับโดยบังเอิญและทำให้แบตเตอรี่มันหมดได้ เราก็จะล็อกตรงนี้นะคะ แล้วก็เวลาใช้ก็ unlock มันนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะได้อุปกรณ์กันครบถ้วน แล้วก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับการทดลองทั้งการทดลองของแลบวัดความดันบรรยากาศและปรากฏการณ์มิราจได้